คน นี่มาเล่น map Roblox กับเพื่อนนะครับ ก็ โอ้ย เล่น map กับเพื่อน map อะไรก็ไม่รู้ว่าเพื่อนชวน <laughs> เพื่อนชวน มา จากนั้นให้ใส่ลูกชิ้น ใส่ลูกชิ้น แล้วก็เนื้อนะครับ น่ากลัว น่ากลัว ถ้วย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  อย่าลืมอ่าน กดด้วยนะ โอเค อ่านกดอ่านกด น่ากลัว กดเนื้อแต่ละเนื้อทำไมรู้สึกอ๋อ เป็น อะไรอะ อะไรวะ
Mie baksonya satu, Pak.
บาโซนูมันมีด้วยเหรอ
Harganya 12.000 ya.
เออ มีด้วยเหรอเอง ไม่น่ามีนะ ไม่มีนะ มันไม่มีนะเอง ไม่มี นั่งก่อนละ นั่งต่อละ มันมีด้วยเหรอเอง อ๋อมี อ๋อ มันเป็นเพลง อ๋อ นึกว่าเนื้อ อ๋อ เปิดไมค์คุยได้นะ ฮัลโหลฮัลโหล เอยสามารถเปิดไมค์ได้นะ เพราะเราอัดคลิปอยู่ คุณอยากรวยไหม เอ๊ะ เรามีเพิ่มมาเกิน ที่นี่คือโอ้โหจริงว่ะอะไรยัง ให้เลือกกินหน่อย ไปกันละ อะไรวะเนี่ยอะไรติดหน้าเนี่ย ผีดำจะแกเราบ่อยเกิน ไม่ควรให้เลื่อนนะจริงๆในกฎอะ เห็นไหม เห็นไหมฉันถูกด้วย เอ๊ะ
Mie baksonya satu, Pak.
พ่อบอกงู เดี๋ยวใช่ไม่ใช่นี่มันเปิดเพลงเนี่ย
Oke, harganya
เปิดเพลง
12.000 ya.
สอง ให้พอสำเร็จโอเค มันมี ต้องใส่ถ้วยยังไงเนี่ย อยากถามจัง เออ ความจริงผีไม่ควรจะสแกนเราบ่อยมากเกินไป เพราะเราเห็นอะไรไม่รู้อยู่ตรงต้นไม้ เอ้ยเอ้ย
โอ้ยไม่น่ากินเลย อิ่มแล้ว
Mie baksonya satu, Pak.
Oke, harganya
เสียง
12.000 ya.
ตกใจทั้งสุด เมื่อกี้เห็นตัวอะไรดำๆอ่ะ ตกใจทั้งสุดแล้วตัวเนี้ย รับไม่ได้รับไม่ได้ ทุกคนดู ตกใจขั้นสุดจริงๆ
เซิร์ฟ
หวังว่าจะไม่มีผีมาจะเกลียดเราอีกรอบนะ <laughs> ฮะว่าไงนะ
ปลา เอ้ยครั้งนี้ถ้ามอไซค์ล้มนะก็ไม่ไปถึงแหละ มอไซค์ล้มอ่ะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอคนนี้เต้นแน่เลยว่ะ
Mie baksonya satu, Pak.
อ๋อคนนี้ไม่เต้น
Oke, harganya 12.000 ya.
อ๋อ
ของเรา
ไหม แหม
ของเรา
ใส่หมวกขนาดนี้ แหละ หรือว่า
เราไม่รู้อะแต่ว่าไม่รู้คือ เราตกใจอะเมื่อกี้โอ้
หลอกอ่ะ
ผีจำแกเรา
ตอนนี้กำลังจะตุยนะ
ผีจำแกเรา เรารับไม่ได้ เอ
Ini baksonya satu, Pak.
อ
Oke, harganya
เราควรให้ไหมอ่ะ
12.000 ya.
เจอแต่ละอย่าง
เอ๊ะ
jump scare อยู่ที่เรา
หลอกนะ เฮ้ยไหนไปดูตาดิ
เราเป็นผู้น่าสงสารมาก
โอเคโอเค ไม่มีอะไรมากก็
ไปแล้วนะ โอเค ไปแล้วนะไปแล้ว โอ๊ย โอ๊ย เจ๊ เก่งมากนะ
Anomali bakso malam.
จริง
Anomali ini muncul dari malam hari dan pagi hari.
พี่ชาติเนี่ย
Dia adalah kutukan dari paman. Dia adalah seseorang yang berdarah besar karena baksonya berkurang enak dan dia mekutukan jadi jaksa Malang berkaki dia.
หอ อย่างมันอะ ฮะ เรียบร้อย
ไป
เรียบร้อย
ไป
เรียบร้อย เรียบร้อยไม่รู้เกิดอะไรขึ้น